เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาการป้องกันการทุจริตนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่เราเรียนเรื่องระบบคิดฐาน 10 แล้วก็ระบบคิดฐาน 2 ไปแล้วนะครับ การแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนผลประโยชน์ส่วนรวม นะครับ คุณครูขออนุญาตทบทวนก่อนนะก่อนที่เราจะเริ่มต่อไปนะครับ จากระบบคิดฐาน 10 นะครับ ก็คือระบบคิดที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า analog ฐานคิดของระบบนี้นะครับก็คือเลข 0 ถึงเลข 9 หมายถึงว่า ทางเลือกในการตัดสินใจนะครับมีหลากหลาย ทางเลือกนะครับ แต่ในขณะเดียวกันระบบคิดฐาน2นะครับก็คือระบบคิดแบบดิจิตอลระบบคิดแบบดิจิตอลระบบคิดฐาน2จะมีทางเลือกเพียง2ทางคือ0กับ1นะครับ ส่วนผลประโยชน์ส่วนตนก็คืออะไรที่เราทำเพื่อตนเอง แต่ว่าผลประโยชน์ส่วนรวมก็คืออะไรที่เราทำเพื่อส่วนรวมนะครับอย่างเช่นรูปในตัวอย่างนะครับระบบคิดฐาน 10 และระบบคิดฐาน 2 ถ้า เราจะประพฤติปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันแต่ว่าในระบบคิดฐาน 10 กับฐาน 2 จะมีความแตกต่างกันดังนี้ครับ ระบบคิดฐาน 10 นะครับ การนำเอาวัสดุรูปภัณฑ์หลวงไปใช้ที่บ้านได้เอารถยนต์หลวงมาใช้ในธุระส่วนตัวได้เอาโทรศัพท์หลวงมาติดต่อธุระส่วนตัวได้เอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาชาร์จที่ทำงานได้การใช้น้ำประปาหลวงมาล้างรถยนต์ได้อันนี้เป็นระบบคิดฐาน 10 ในขณะเดียวกันถ้าเป็นระบบคิดฐาน 2 ที่มี 2 ทางเลือกคือใช่หรือไม่ใช่จริงกับเท็จหรือแม้กระทั่งว่า ถูกหรือผิดหรือผลประโยชน์ส่วนตนหรือผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับก็จะไม่รับของขวัญจากผู้มาติดต่อราชการ ไม่ใช้รถยนต์หลวงในเรื่องของส่วนตัวไม่ใช้โทรศัพท์หลวงในธุระส่วนตัว ไม่นำเอาอุปกรณ์ไฟฟ้ามาชาร์จที่ทำงานนะครับไม่นำเอาครุภัณฑ์หลวงไปใช้ที่บ้านเนาะ ทีนี้รูปแบบต่างๆนะครับในการทุจริตนะครับที่นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้วันนี้คุณครูนำเสนอนักเรียนเพียง3รูปแบบนะครับแล้วก็ตัวอย่างคร่าวๆด้วย เรามาดูกันนะครับอยู่หน้าชีตหน้า 45 ของเรานะครับ การรับผลประโยชน์ต่างๆนะครับรูปแบบที่ 1 ของการทุจริตหรือการคอร์รัปชันนะครับ พฤติการคือนายสุจริตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับเดินทางไปปฏิบัติราชการที่จังหวัดพื้นที่บุรีรัมย์ นะครับ ซึ่งนายกอบต.ชื่อนายรวยเนี่ยได้มอบงาช้างคู่หนึ่งให้แก่นายสุจริตเพื่อเป็นของที่ระลึกเมื่อกลับมาแล้วนายสุจริตนะครับได้มอบงาช้างดังกล่าวให้กับต้นสังกัดและตรวจสอบมูลค่าพร้อมกับดำเนินการตามระเบียบ ต้นสังกัดของนายสุจริตนะครับได้เห็นว่าไม่ควรรับงาช้างไว้แล้วก็เร่งให้หน่วยงานต้นสังกัดคืนงาช้างให้กับนายรวยซึ่งเป็นนายกอบต.นะครับ ตามกฎหมายนะครับ ระบุไว้ว่าข้าราชการห้ามรับเงินหรือสิ่งของหรือสินบนเกิน 3,000 บาท เพราะฉะนั้นนายสุจริตนะครับ ก็ทำถูกต้องแล้ว ถ้าเกิดมีมูลค่าเกิน 3,000 บาทต้องแจ้งให้กับหน่วยงานต้นสังกัดเพื่อทำการอนุญาตนะครับ ในการรับมูลสินค้าหรือของมูลค่าเกิน 3,000 บาทนะครับ เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏในเรื่องนี้ เมื่อนายสุจริตข้าราชการรับงาช้างแล้วได้ส่งให้กับดำเนินการ หน่วยงานต้นสังกัดดำเนินการต่อมาพิจารณาว่าไม่สมควรรับนะครับ ก็ให้ส่งคืนในรวย ใช้เวลาตรวจสอบแล้วก็ส่งคืนภายใน 3 วัน ซึ่งฟังว่านายสุจริตมิได้มีเจตนาหรือมีความประสงค์ที่จะรับงาช้างไว้แต่อย่างใด 2 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐรับของขวัญจากผู้บริหารรัฐบริษัทเอกชนเพื่อให้บริษัทเอกชนรายนั้นชนะการประมูลก็คือการจ่ายสินบนหรือจ่ายใต้โต๊ะนะครับ อันนี้ก็ห้ามทำได้รับประโยชน์ใช่ไหมครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน การที่บริษัทแห่งหนึ่งให้ของขวัญเป็นทองคำมูลค่ามากกว่า 10 บาทให้แก่เจ้าหน้าที่ในปีที่ผ่านมา และปีนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งรัดคืนภาษีให้กับบริษัทนั้นเป็นพิเศษเลย โดยรัดคิวให้ก่อนบริษัทอื่นๆ เพราะอะไรครับ เพราะคาดว่าจะได้รับของขวัญอีกเนี่ยครับ เป็นตัวอย่างการรับประโยชน์นะครับ การรับประโยชน์ ซึ่งส่งผลต่อการดำเนินงานนะครับ รูปแบบที่ 2 ครับนักเรียน การทำธุรกิจกับตนเองหรือการเป็นคู่สัญญานะครับ ยกตัวอย่างสั้นๆ การที่ผู้ตรวจสอบบัญชีภาครัฐรับงานพิเศษเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้ทำบัญชีให้กับบริษัทที่ถูกตรวจสอบ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วผู้ตรวจสอบเป็นคนทำบัญชีซะเองจะตรวจสอบได้ไหมครับ ก็ไม่ตรวจสอบใช่ไหมครับ เพราะถือว่าตัวเองทำแล้ว ช่องไหนที่บริษัท มีการช่องโหว่นะครับ ก็จะไม่เอาออกมานำเสนอ อันนี้ก็คือทำธุรกิจกับตนเองหรือเป็นคู่สัญญา อันนี้ชัดเจนนะครับ หรือแม้กระทั่งที่เจ้าหน้าที่จัดซื้อจัดจ้างคอมพิวเตอร์นะครับ จากสำนักงานของบริษัทที่เป็นของครอบครัวตัวเองหรือมีหุ้นส่วนอยู่ก็คือสร้างกำไรให้กับบริษัทตัวเองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการทำธุรกิจกับตนเองหรือเป็นคู่สัญญานะครับ รูปแบบต่อมาที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะครับ คือการทำงานหลังจากออกจากตำแหน่งหน้าที่สาธารณะหรือหลังเกษียณนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทนะครับ มีผู้บริหารเจ้าหน้าที่องค์การเภสัชกรรม หรือการที่มีผู้บริหารเป็นหรือเจ้าหน้าที่ขององค์การด้านเวชภัณฑ์นะครับ และสุขภาพออกจากราชการไปทำงานในบริษัทผลิตหรือขายยานะครับ ก็กลับมาใช้อำนาจใช้ความสัมพันธ์เดิมนะครับ กับหน่วยงานต้นสังกัดเดิมนะครับ เพื่อที่จะทำการค้าขายหรือการขายยากับ ขายยาของตัวเองกับหน่วยงานเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นการทุจริตในรูปแบบหนึ่งนะครับทบทวนครับเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องรูปแบบการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ หรือรูปแบบของการทุจริต 3 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องการรับผลประโยชน์ต่างๆ เรื่องที่2นะครับ เรื่องการทำธุรกิจกับตนเองหรือเป็นคู่สัญญา และเรื่องที่3นะครับ การทำงานหลังออกจากตำแหน่งหน้าที่สาธารณะหรือหลังเกษียณนะครับ เหล่านี้ครับนักเรียน ให้นักเรียนได้เรียนรู้ไว้ พอนักเรียนโตขึ้นนักเรียนจะมองเห็นการทุจริตแล้วก็เราจะไม่ทนและละอายต่อการทำทุจริตในอนาคตนะครับ และก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหาเก่าๆ และก็เตรียมความพร้อมที่จะเรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปแล้ว